สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ วันนี้นึกอยากกินขนมจีนน้ำยากะทิข้นๆทุกคน แต่ไปเลยปลานิลเป็นหนึ่งตัวตนอยากกินตีนไก่กับปลายปีกไก่ทุกคน อืม ตุ๋นลงไปครับ ทำแบบรสจัดๆเลย จัดจ้าน
แค่นี้แหละไม่ต้องไป
อืม แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆครับ นี่ครับกำลังเดือดๆเลย ตุบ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 ที่รักเผ็ดแล้วบอกให้เนี่ย
แต่นี่มาโพดโพสตุบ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 
เห็นไหมเดือดนะ บุยบุยบุยตักปลาออกมาก่อน ปลาเราครับทุกคน เรามีลูกชิ้นปลาด้วย นี่ผักเราเตรียมไว้ครับ กินนี่ มีเท่านี้เรากินเท่านี้ครับ ผักเรา เดี๋ยวก็ตักเครื่องออกมาตำทุกคน ตีนก็ตุ๋นไปงั้นแหละให้มันเปื่อยๆเราใช้กะทิสดทุกคน
ค่ะ
ซื้อหนึ่งกะทิหนึ่งกิโล ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเนาะกะทิเนาะ
ค่ะ
ครึ่งกิโลครับ นี่ครับ แล้วก็เครื่องที่เราต้มไว้มาตำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชาย ใส่กระชายหลายๆหอมหอมเลยทุกคน
หอมใส่กระชายเน้นกระชายอย่างเดียว
เนาะ
เน้นกระชายกับพริกแห้งที่รักเพราะพริกที่รักอยากกินเผ็ด ตำเข้าไปแบบนี้ทั้งสดทั้งแห้ง แสบดากวะเนี่ยได้ก็หอม
<laughs>
เผ็ดแสบดาก
ครับตำ ตอนแรกว่าจะปั่นแต่ว่าตำดีกว่า ใส่มาใส่มาอีก ยังไม่จบแค่นี้ครับพริกเราเยอะ จวดจ้าฟาดบึ้ม เดี๋ยวให้น้องแพลวเจียวอันนี้ดิทุกคนทอดพริกทอดพริก ทอดพริกกินแก้ม อือหือ ใส่เนื้อปลาลงไป
ข้นๆเลย
ทำแบบข้นๆทำกินเองทุกคนนะแบบ อือหือใส่ไปบางคนก็ ใส่ปลาทูไปด้วยก็ใส่ครับ บางคนก็โอ้แล้วแต่ชอบครับเนาะแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน เอารสชาติที่ถูกปากตัวเองก็เป็นพอครับ เพราะเราแต่ละคนก็กินรสชาติไม่เหมือนกัน อือหือ
เฮ้ย
ตุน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 
อันนี้ก็ อะไรนะ
ใส่หัวกะทิ
เอา ข่าหัวกะทิลง
แล้วพริกแกงครับ
ค่ะ ให้หัวกะทิแตกแบบนี้ก่อน ไปเรื่อยๆเห็นไหมมันยังเป็นอันนี้
เราใช้กะทิสดทุกคน ใครไม่มีกะทิสดก็กะทิกล่อง
อืมแล้วก็ใส่ที่ปลาที่เราที่เราตำอะค่ะ ไปเลยข้นๆแต่บางคน
ข้นๆเลย เดี๋ยวเอาน้ำกะทิล้าง
บางคนก็ไม่ได้ใส่ บางคนก็ใส่ จะใส่ดีที่สุดคนๆ
จะได้ไม่มีเครื่องในเนาะตัวเองชอบกินเครื่องในเครื่องในหมด
อืม เอ้า อุ้ย
อุ้ยตัวเอง <laughs> มือไม้อ่อนแท้ล่ะ อืม ผงนัวลงไปครับ
แล้วก็เกลือ
ผงนัวกับเกลือบอก
ค่ะ เดี๋ยวตัวเองจะใส่อยู่แล้วนี่ อู้หมด
เกลือผงนัวน้ำตาลแค่นั้นแหละครับ
เดี๋ยวจะหนา
น้ำปลาท้ายๆแล้วแต่เราชอบ ใส่หางกะทิจ้า ปื
เออ๊
บ ไม่พอเราก็เติมน้ำเพิ่มก็ได้ครับ
เดี๋ยวพอนี่ไง
อืม
คือลงไปเลยค่ะ
ไปอีก
อือหือข้นมาก
พอดีเลยครึ่งกิโลอ่ะหม้อหนึ่ง กะทิ นี่ฮะ
ใส่ ที่ตีนที่เราไปตุ๋นไว้นะคะใส่เลย โบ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  ไฟให้มันเดือดก่อน
โอ้เดือดปุบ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 ลูกชิ้นปลาเราก็บานพะเวอร์พะว่าอยู่ทุกคน
ก็ใส่หัวกะทิอีกค่ะ
ใส่กะทิลงไปอีก
เพื่อความแบบ กระเทินเบิร์นนั่นเชียวนะ
อืม อืมใส่หมดเลยครับ
เปิดเลย
อืมเสร็จแล้วใส่ลงไปเลยจบข่าว มีลูกโดดด้วย ต้นหอมจบข่าวครับ
เสร็จ
เสร็จแล้ว คน อือหือ จะแซ่บทุกคน ข้นๆเลยครับ เอาถ้วยมา
ปาร์ตปีกที่รักแบบ
เอาจานมาทุกคน
เสร็จแล้วครับ
ครับ อ่าทุกคนโอ้น่ากินมาก นี่ผักเราครับ น้ำจีน น่ากินมาก มา
สวัสดีค่ะ
มามามา
ขนมจีนกัน
ถ่ายที่มุมหน้าบ้านครับ อันนี้
เอาก่อนเลยนะ ให้ที่รักก่อน
โอเค โอ้โหเสียงไก่ขันด้วย
ไก่คันแล้วมาตอนตีสี่
อ่า จานเลยครับ
โอเคแซ่บเอาอีกไหม
โอ้ยน้อยพ่อเองก่อนเดี๋ยวเขาหยิบเอง
โอเค โอ้ย
เอามาก็ได้ นี
อืมอืม่
เองน้อยไปเปล่าของตัวเองอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นเหมือนเคยเป็นคนทำแล้วกินน้อยๆอ่ะไม่ค่อยหิว
เดี๋ยวน้อย
น่า
อืมข้นๆเลยครับ ดูดูเป็นมา
วิธีรักเขาตักเองที่รักแบบมันเผ็ดเกินที่รักตักให้เขา นี่ทำแบบให้พี่ตูนแบบ จี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะสีแบบ
แมงวันมาแล้วแมงวัน
รู้เลยว่าแบบ เผ็ดมาก
ศัตรูตัวร้ายตุนมันวนเวียนอยู่แถวนี้
โอเค
ข้นๆครับ
ข้นมาก
โอ้โห ตีนเปื่อยแล้วเหรอครับ
เปื่อยแล้วค่ะ
ตีนด้วยทุกคน ปลายปีกด้วยครับ
โอ้โหเผ็ดมาก
จะแซ
กินผักดอ่
บ
ง แล้วก็
อย่างเงี้ยแหละที่ต้องการทุกคนอยากกินแบบอย่างนี้เลย ซื้อกินมันไม่สะใจ เลยให้น้องแพรทำให้กินครับ โอ้แมงวัน แมงวันมันอยากกินด้วยอ่ะ แต่ว่าตุนก็ขอนัวจังหน่อย
อืมแล้วแม่เขาแบบ โอเคขอบคุณครับ
ขอนัวจังหน่อยครับ โอ้ยเกลียดมากเลยนี่มาเนาะเนาะ นี่หลี โอ้โห
ศัตรูที่รัก
อืม อืม สะใจทุกคน
อือหือ
โอ้ย สมอยากสมอยาก อืม
ชอบกินกับถั่วงอก
อืม โอเค
หายใจไหม
สะใจครับ
สุดยอด
ร้อนๆเลย เสร็จปุ๊บเลย
ทำขายเดี๋ยวเขาจะทำอยู่ ขายตอนตีสามไม่ตื่นเนาะ
อืม ขายให้แม่ค้า
ซื้อตู้โฟมไปด้วย ถ้าแม่ค้าขายผักแล้วก็อยากกินข้าวอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ดีดี คนไหนผิดก็ซื้อของหวานพี่อุ้มเงี้ยหรอ
อืม ร้อน
เสียใจอ่ะไม่มีแบบตับอ่ะ
อืม
ชอบกินเครื่องใน อืมร้อน
ตอนเย็นเขาไปดูให้เขาซื้อมาใส่ก็ได้ต้มแล้วก็มาใส่ หม้อหนึ่งกินได้ทั้งวันทุกคน มีไก่ อืมเราเริ่มเป็นตีนอยู่เนี่ย
ตัวเอง
เดี๋ยวมาตุ๋นเนี่ย ผักดองครับ ส้มผัก
ทีมเปิดโอเคไหมคะ
เปื่อยมากครับ นี่จะหนีไปกินทุ่งนาแล้ว หนีแมงวัน ตามกินอาหาร อืม
อืม อร่อย นัวมาก
ไม่ต้องไปให้
ค่ะให้แม่
คุณแม่ข้างบ้าน
ค่ะ
เพื่อนบ้านครับ
ฝากไปแบ่งแบ่ง
เผ็ดปากเบิร์น อืม มันโคตรเลย
ข้นมาก
พี่ยังชอบอยู่นะ
ให้พี่ได้ไหม
เดี๋ยวตักให้เอาพี่ยังเหลือชิ้นหนึ่ง
ตักไปแบ่งเลย เรากินไม่หมดหรอก ทำเผื่อไว้เยอะเลย อืมลูกเกีย
ไก่เลยมีไก่อยู่ข้างหลังทุกคน ผักเอามาประดับไว้เฉยครับ
ที่เราไม่เห็นเรียนผักเลย ต้นหอมที่รัก
กินอยู่ กินอยากอยากกินไปบางครั้งในหลังกล้องก็จะกินอยู่กินใหม่ มันขนมจีนเหรอ ขอชอบมาก เติมอีกเติมเติม
หลัง ถ่ายคลิปเสร็จจะเติมเลย เลยไม่กันเลยอ่ะ มากินตีนไก่เล่นกัน ปีกไก่ ที่รักชอบกินปีกไก่ใช่ปะ
บายปีไก่ อร่อย
อู้ร้อน
ขนมจีนหนึ่งกิโลครับ
อื้อหือข้นมาก ลูกชิ้นปลา เดี๋ยวกลับบ้านไปทำให้แม่กิน
อืม หม้อใหญ่ๆ
หม้อแค่นี้แหละ ได้ชอบ
โล เอากะทิโลที่ดีมากครับ โอ้โห ทุกคน
ตักให้แม่ดิล่ะ
นี่ครับบรรยากาศ โอเคครับเราคาแมงวันหน่อยนะทุกคน ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านี้แมงวันก่อน สวัสดีครับ